สวัสดีครับ ผมนายหางแดง วันนี้ผมจะมาเล่าภาพยนตร์สยองขวัญในตำนานเรื่องหนึ่ง ที่หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยรู้จัก หรือบางคนก็อาจจะเกิดไม่ทันด้วยซ้ำเพราะมันเป็นหนังที่ถูกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หรือเมื่อประมาณ สามสิบสาม ปีมาแล้ว เป็นเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตประหลาดที่มีร่างกายเป็นเมือกเหนียวสีชมพูคล้ายกับเยลลี่ แต่ภายใต้สีสันที่ดูเหมือนกับขนมหวาน มันกลับเป็นสิ่งมีชีวิตที่พร้อมจะเขมือบมนุษย์ทุกคนที่ขวางหน้าด้วยการกลืนเหยื่อที่ยังเป็นๆเข้าไปอยู่ในตัว แล้วค่อยๆย่อยเนื้อหนังและกระดูกอย่างช้าๆ ในขณะที่คนคนนั้นยังคงหายใจอยู่ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Blob ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ผู้คนอาศัยอยู่กันอย่างสงบสุขและแทบจะไม่มีปัญหาอะไร แต่แล้วในคืนวันหนึ่ง ก็มีวัตถุประหลาดตกลงมาจากท้องฟ้า และพุ่งเข้าไปอยู่ในป่าที่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนัก ชายแก่เก็บขยะที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น จึงเดินเข้าไปดูและได้เจอกับวัตถุที่คล้ายกับไข่ของสิ่งมีชีวิต ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ชายแก่จึงยื่นไม้เข้าไปเขี่ยที่ตัวมัน เพื่อดูให้แน่ใจว่าสิ่งที่เขาเห็นมันตายหรือยัง แต่ยังไม่ทันที่ไม้จะได้เข้าไปถึงภายใน The Blob สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายกับเมือกเหลวๆ ก็ยืดตัวมาเกาะที่กิ่งไม้และพุ่งตรงเข้ามาหาชายแก่ และมันก็เริ่มกัดกินมือเขาจนเขาต้องพยายามใช้ขวานตัดมือของตัวเองออกแต่เมื่อชายแก่จามขวานลงไป The Blob มันกลับพุ่งเข้าไปที่บาดแผลและทำให้เขาเจ็บปวดมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม แฟลกหนุ่มเกเรประจำเมืองที่บังเอิญมาเห็นตอนที่ชายแก่กำลังพยายามตัดแขนตัวเอง เขาจึงวิ่งตามชายแก่ที่กำลังสติแตกไปที่ถนน จนเกือบจะโดนเทเลอร์กับเมกที่กำลังไปเที่ยวขับรถชน และเมื่อเห็นว่าชายแก่กำลังได้รับบาดเจ็บ ทั้งสามจึงตัดสินใจพาชายแก่ไปรักษาที่โรงพยาบาล แต่เมื่อมาถึงทางโรงพยาบาลที่เห็นว่าชายแก่เป็นคนไร้บ้านนางพยาบาลเลยบอกให้เมกกับเทเลอร์กรอกเอกสาร ที่ยืนยันว่าทั้งคู่จะเป็นคนจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับชายคนนี้ ซึ่งในระหว่างนั้นเทเลอร์ก็สังเกตเห็นว่าชายแก่กำลังมีอาการที่ผิดปกติ ผิวหนังของเขาขยับไปมาราวกับมีสิ่งมีชีวิตอยู่ภายใน เทเลอร์ที่เห็นว่านี่มันไม่ใช่เรื่องปกติ เขาเลยวิ่งไปตามหมอที่กำลังนั่งคุยกับคนไข้อีกคนให้เข้ามาดู และเมื่อหมอเปิดผ้าห่มของชายแก่ออก มันก็ทำให้ทั้งคู่ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่ได้เห็น เพราะมันคือร่างของชายแก่ที่ถูก The Blob ย่อยสลายจนกลายเป็นของเหลวไปแล้วเกือบทั้งตัว เทเลอร์ที่เห็นว่านี่มันไม่ใช่การตายปกติ เขาจึงรีบโทรแจ้งนายอำเภอให้เข้ามาดูที่เกิดเหตุ โดยที่เขาไม่ได้รู้เลยว่า ตอนนี้ The Blob มันกำลังจะจับเขากินเป็นอาหารไปอีกคน และตอนนั้นเมกก็ได้ยินเสียงร้องของเทเลอร์ เธอจึงรีบวิ่งไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคู่เดทของเธอกันแน่ และสิ่งที่เธอได้เห็น มันก็คือเทเลอร์ที่กำลังถูก The Blob ย่อยสลายให้กลายเป็นของเหลว ในขณะที่เขายังหายใจและร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เมกพยายามดึงเทเลอร์ออกมาจาก The Blob อย่างสุดกำลัง แต่ทว่าในตอนนี้ร่างกายของเทเลอร์เริ่มจะกลายเป็นของเหลวไปแล้ว มันจึงทำให้แขนที่เมกกำลังพยายามดึงขาดออกมา จนทำให้เธอรับไม่ได้กับสิ่งที่เห็นและเป็นลมสลบไป ซึ่งหลังจากนั้นนายอำเภอและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็มาถึงที่เกิดเหตุและเมกก็พยายามจะบอกกับนายอำเภอว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นฝีมือของ The Blob แต่นั่นมันก็เป็นสิ่งที่ยากเกินกว่าคนที่ไม่ได้เห็นกับตาจะเข้าใจ อีกด้านเพื่อนของเทเลอร์ที่แยกไปเที่ยวกับสาวอีกคนและกำลังจะเผด็จศึกหลังจากที่มอมเหล้าได้สำเร็จแต่เมื่อเขาเริ่มทำในสิ่งที่ต้องการร่างกายของหญิงสาวกลับค่อยๆละลายกลายเป็น The Blob จากนั้นก็จับเขาย่อยจนกลายเป็นวุ้นและตรงเข้าไปในตัวเมืองพร้อมกับขนาดตัวที่ใหญ่โตขึ้นตามจำนวนเหยื่อที่มันกินเข้าไป ทางด้านของแฟลกที่กำลังเดินหาอะไรกินหลังจากที่โดนนายอำเภอสอบสวนเขาก็ได้เจอกับเมกที่เข้ามาขอร้องให้ช่วยยืนยันว่าสิ่งที่ฆ่าคนในโรงพยาบาลไม่ใช่มนุษย์แต่ยังไม่ทันที่ทั้งคู่จะได้เริ่มคุยกันในครัวของร้านอาหารก็มีเสียงกรีดร้องของเฟนที่เป็นเจ้าของร้านดังออกมาแฟลกกับเมกจึงรีบวิ่งไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นและสิ่งที่ทั้งคู่ได้เห็นก็คือจอร์จที่เป็นพนักงานของร้านกำลังถูก The Blob กระชากลงไปในท่อน้ำจนร่างกายแหลกเป็นชิ้นๆจากนั้นมันก็พุ่งตัวออกมาไล่กินทั้งสามคนจนต้องวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางแฟลกกับเมกหนีเข้าไปหลบอยู่ในห้องแช่แข็งและนั่นมันก็ทำให้ทั้งคู่ได้รู้ว่าอสูรกายต่างดาวตัวนี้มันแพ้ความหนาวเย็นแพ้ขนาดที่มันยอมถอยและไม่กล้าเข้าใกล้พวกเขา แต่ถึงแม้ว่าแฟลกกับเมกจะรอดไปได้เฟรนที่วิ่งหนีไปอยู่ในตู้โทรศัพท์เพื่อหวังจะโทรขอความช่วยเหลือจากนายอำเภอแต่เธอก็ถูก The Blob ที่มีขนาดใหญ่ล้อมตู้โทรศัพท์เอาไว้และได้เห็นร่างของนายอำเภอที่เธอพยายามจะโทรหากำลังถูกย่อยให้กลายเป็นวุ้นอยู่ในตัวของมัน และสุดท้ายตู้โทรศัพท์ก็ไม่สามารถทนแรงบีบรัดของ The Blob ได้อีกต่อไปแต่ในขณะที่ The Blob กำลังจัดการกับเฟรนบาทหลวงประจำเมืองที่เป็นคนมีนิสัยแปลกๆก็บังเอิญได้เห็น The Blob ก่อนที่มันจะหนีลงไปในท่อน้ำเขาจึงเดินเข้าไปดูในร้านอาหารเพื่อดูว่าในร้านมีใครบาดเจ็บอยู่หรือไม่แต่สิ่งที่เขาได้เจอมันกลับเป็นผลึกสีชมพูที่เปล่งแสงออกมาตลอดเวลาและก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรบาทหลวงจึงตัดสินใจเก็บมันใส่โหลแก้วและเอากลับบ้านส่วนทางด้านของแฟลกกับเมกที่รอดมาได้จากห้องแช่เย็นพวกเขาก็ตรงไปที่สำนักงานนายอำเภอเพื่อขอความช่วยเหลือแต่เมื่อมาถึงกลับพบว่านายอำเภอและผู้ช่วยหายตัวไปรู้แค่ว่าพวกเขาไปดูจุดที่ชาวบ้านบอกว่าเห็นแสงประหลาดตกลงมาแฟลกจึงรีบพาเมกไปยังจุดนั้นทันทีเพราะมันเป็นจุดที่เขาได้เจอกับชายแก่ในตอนนั้นแต่ทั้งสองคนกลับได้พบกับหน่วยงานของรัฐบาลที่มาพร้อมกับชุดป้องกันเชื้อโรคและอาวุธครบมือแฟลกกับเมกจึงได้เอ่ยปากถามเจ้าหน้าที่ว่า The Blob มันคือตัวอะไรคนของรัฐบาลจึงได้บอกกับทั้งคู่ว่าเจ้าตัวนี้มันคือเอเลี่ยนต่างดาวที่เคยบุกมาโจมตีโลกในยุคไดโนเสาร์จนทำให้ไดโนเสาร์ในตอนนั้นแทบจะสูญพันธุ์พวกเขาจึงต้องรีบมาที่นี่เพื่อจัดการมันให้สิ้นซากแต่เมื่อแฟลกกับเมกเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ให้คนของรัฐฟังทั้งคู่กลับถูกจับตัวเอาไว้และพาตัวขึ้นรถไปยังสถานที่กักกันแต่ในระหว่างทางแฟลกก็สามารถสะเดาะกุญแจและหนีลงจากรถไปได้ก่อนที่จะถึงที่หมายส่วนเมกนั้นเลือกที่จะไม่หนีไปเพราะอยากเข้าไปเจอครอบครัวที่อยู่ในเมืองแต่เมื่อได้เจอพ่อกับแม่แล้วเมกกลับไม่พบตัวเควินน้องชายกับเพื่อนที่ไปดูหนังรอบดึกก่อนหน้านี้เธอจึงขอร้องให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยน้องชายของเธอที่โรงหนังแต่พวกเขากลับไม่สนใจและบอกเธอว่าห้ามออกไปไหนเด็ดขาดซึ่งนั่นก็ทำให้พ่อแม่ของเธอไม่พอใจและเริ่มมีปากเสียงกับคนของรัฐ เมกจึงอาศัยจังหวะนี้แอบหนีออกไปจากเขตกักกันเพื่อไปช่วยเควินน้องชายของเธอ และเมื่อมาถึงโรงหนังเมกก็ได้เจอกับเควินและผู้คนมากมายที่กำลังหนีตายกันอย่างอลหม่านในขณะที่ The Blob กำลังอร็ดอร่อยกับบุฟเฟ่มนุษย์ที่มีให้กินจนเหลือเฟือก่อนจะหันมาเล่นงานเมกกับน้องชายที่ยังหาทางออกไม่เจอพวกเขาจึงจำเป็นต้องหนีลงไปในท่อน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดถึงแม้ว่าพวกเขาอาจจะออกมาไม่ได้ก็ตาม อีกด้านแฟลกที่หนีออกมาจากรถก่อนหน้านี้ก็ย้อนกลับไปซุ่มดูในจุดที่ The Blob ตกลงมาและเขาก็ได้รู้ความจริงอันน่าอัปยศที่ว่าแท้จริงแล้ว The Blob มันคือผลงานการทดลองของรัฐบาลที่สร้างอาวุธชีวภาพขึ้นมาในสถานีอวกาศและมันก็กลายพันธุ์เป็นพลาสมาเหลวมีชีวิตที่พร้อมจะไล่ล่าและกินสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่ขวางหน้าซึ่งภารกิจของพวกเขาในครั้งนี้ก็คือการเอาตัวมันกลับไปเพื่อใช้เป็นอาวุธและกำจัดประชาชนที่รู้เห็นเรื่องนี้ทิ้งทั้งหมดและนอกจากนั้นแฟลกยังได้รู้อีกว่าในตอนนี้ The Blob กำลังไล่ล่าเมกและน้องชายอยู่ภายในท่อระบายน้ำเขาจึงใช้ skill การขับรถมอเตอร์ไซค์ที่ตัวเองมีซิ่งหนีคนของรัฐบาลมาจนถึงปากทางเข้าท่อระบายน้ำได้สำเร็จจากนั้นแฟลกก็ได้เจอเมกและเควินที่กำลังเอาตัวรอดหลังจากที่เพื่อนของเควินถูก The Blob เล่นงานเควินที่ตัวเล็กกว่าเขาจึงสามารถลอดช่องระบายน้ำขึ้นไปได้ก่อนส่วนแฟลกกับเมกที่ตัวใหญ่กว่าต้องหาทางออกที่สามารถปีนขึ้นลงได้และในระหว่างทางทั้งคู่ก็ได้เจอกับคนของรัฐบาลที่ตั้งใจจะมาไล่ล่าพวกเขาแต่กลับต้องมาหนีเอาตัวรอดเพราะถูก The Blob เล่นงานแต่เมื่อพวกเขามาถึงทางออกคนของรัฐกลับเอารถมาทับฝาท่อระบายน้ำเอาไว้เพราะไม่อยากจะให้ The Blob มันหนีออกมาถึงแม้ว่ามีผู้บริสุทธิ์จะต้องตายก็ตามแฟลกจึงใช้ปืนครกที่คนของรัฐพกมาด้วยยิงใส่ฝาท่อและรถที่กำลังทับจนสามารถหนีออกมาได้ซึ่งทันทีที่ทั้งสามปีนขึ้นมาคนของรัฐและผู้ช่วยนายอำเภอก็จ่อปืนไปที่พวกเขาทันทีและนั่นก็ทำให้ชาวเมืองที่เริ่มไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วพากันเดินเข้ามาล้อมคนของรัฐบาลเอาไว้ทุกทิศทุกทางดอกเตอร์เมดโดที่เห็นท่าไม่ดีเขาจึงได้บอกกับชาวเมืองทุกคนว่าแฟลกกับเมกเป็นผู้ติดเชื้อที่พยายามจะหนีและสั่งให้ลูกน้องที่มีปืนอยู่ในมือยิงใส่ทั้งคู่ทันทีแต่ถึงแม้จะเป็นคำสั่งจากหัวหน้าลูกน้องของเมดโดก็ไม่สามารถทำใจฆ่าคนบริสุทธิ์ได้ลงเมดโดจึงพยายามแย่งปืนมายิงแฟลกกับเมกด้วยตัวเองแต่ในตอนนั้น The Blob ที่ตามเสียงระเบิดมาจากท่อน้ำก็กระชากร่างของเมดโดลงไปกินในท่อน้ำอย่างน่าอนาถและเมื่อไม่มีคนออกคำสั่งชั่วๆอย่างเมดโดเจ้าหน้าที่ทุกคนจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่พวกเขาควรจะทำมาตั้งแต่แรกนั่นก็คือการถล่มอสุรกายตัวนี้ด้วยอาวุธทุกอย่างที่พวกเขามีเพื่อรักษาชีวิตของชาวเมืองเอาไว้ให้ได้มากที่สุดแต่นั่นมันกลับไม่สามารถทำอะไรเมือกมรณะตัวนี้ได้เลยและยังเป็นการทำให้มันเปลี่ยนจากการล่าเหยื่อเป็นการฆ่าสังหารสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเพื่อความสะใจชาวเมืองที่แตกตื่นพากันหนีเข้าไปหลบอยู่ในอาคารบ้านเรือนโดยมีผู้ช่วยนายอำเภอเป็นคนดูแลและเมกที่จำได้ว่า The Blob มันแพ้ความเย็นเธอจึงใช้ถังดับเพลิงมาฉีดเพื่อสกัดมันไม่ให้เข้ามาในตัวอาคารแต่นั่นมันก็ไม่สามารถหยุดเมือกมรณะขนาดยักษ์ตัวนี้ได้มันค่อยๆจับชาวเมืองกินไปทีละคนทีละคน ในขณะที่แฟลกก็จำได้เช่นกันว่า The Blob มันแพ้ความเย็น เขาจึงขับรถสร้างหิมะเทียมออกมา เพื่อหวังจะจัดการอสุรกายตัวนี้ให้สิ้นซากไปในคราวเดียว แต่ในตอนนี้ The Blob มันก็มีขนาดตัวที่ใหญ่เกินไป แฟลกจึงโดนมาเล่นงานก่อนที่เขาจะทันได้จัดการมัน เมกที่เห็นถังไนโตรเจนเหลวของรถทำหิมะมันหลุดออกมา เธอจึงใช้ระเบิดที่ติดอยู่กับศพคนของรัฐบาล มาวางเอาไว้ที่ถังไนโตรเจนเหลวและใช้ปืนยิงล่อให้ The Blob มันเข้ามาหาระเบิด และแผนการของเมกมันก็ได้ผล The Blob กระโจนเข้าหาระเบิดไนโตรเจนเหลวแบบเต็มๆ จนทำให้ร่างของมันแตกออกกลายเป็นผลึกสีชมพู ที่เปล่งแสงออกมาตลอดเวลาพร้อมกับหิมะที่กำลังตก วันเวลาผ่านไป บาทหลวงที่เก็บผลึกของ The Blob เอาไว้ในโหลแก้ว ก็ได้ย้ายออกจากเมืองและตั้งลัทธิเป็นของตัวเอง โดยใช้ผลึกของ The Blob ที่ตอนนี้มันกลับคืนสภาพเป็นสิ่งมีชีวิต มาบอกกับคนในลัทธิว่ามันคือสิ่งที่พระเจ้าส่งลงมายังโลกมนุษย์ และนั่นก็หมายความว่า The Blob ที่ถูกเมกจัดการจนกลายเป็นผลึก มันยังสามารถกลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง และหนังก็จบเพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ เป็นหนังที่อยู่ในความทรงจำผมมาตั้งแต่เด็ก และเป็นหนังสยองขวัญที่คนในยุค แปดสิบ เก้าสิบ น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่ารายได้มันจะย่ำแย่จนทีมผู้สร้างต้องยกเลิกโปรเจกต์สร้างภาคสองไป แต่จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้เคยถูกสร้างมาแล้วในปี หนึ่งเก้าห้าแปด และมีภาคต่อเป็นหนังแนวตลกปนสยอง ก่อนจะถูกรีเมคขึ้นมาใหม่ในภาคที่ผมเอามาเล่าให้ฟัง ก็ถือเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่คอหนังสายโหดไม่ควรพลาด เพราะฉากการตายของตัวละครแต่ละตัวนั้น เรียกได้ว่าน่าสยดสยองและชวนแหวะอย่างที่สุด ไม่เหมาะกับการรับชมระหว่างกินข้าวด้วยประการทั้งปวง สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ผมด้วยนะครับ หลังจากนี้ผมจะลงคลิปทุกวันพุธ ศุกร์ และเสาร์ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ